สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแนะนำนะคะทำสเต็กนะคะ เราก็จะทำมันฝรั่งกับแครอทนะคะที่เพื่อที่จะไปกินกับเนื้อสเต็กของเรานะคะ เริ่มจากการปอกเปลือกมันฝรั่งนะคะ ปอกมันฝรั่งนะคะ และแครอทเราก็ปอกให้เรียบร้อยนะคะ ปอกเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งนะคะ ให้สุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ เราก็เอามาใส่หม้อนึ่งของเรานะคะ เตรียมนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนนึ่งเสร็จนะคะ ตอนนี้มันฝรั่งและแครอทเราก็นึ่งเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปบดนะคะ รวมกัน แล้วมาดูตอนบดเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาบดมันฝรั่งนะคะ รวมกับแครอทนะคะ นึ่งเรียบร้อยแล้วก็บดง่ายมากเลย แล้วเราค่อยผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ก็จะได้สีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ มันฝรั่งบดนะคะ เราก็จะปรุงเกลือนะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทย เกลือนิดหน่อย แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สีสันน่ารับประทานไหมคะ ทำง่ายๆนะคะ เรียบร้อยนะคะ มันฝรั่งบดของเรานะคะ กับแครอทสีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราจะเริ่มทำเนื้อสเต็กกันนะคะ สเต็กเราเนื้อสีสันสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อออสเตรเลียนะคะ แล้ววันนี้เราจะทำสเต็กกับเห็ดนะคะ เห็ด เราเริ่มใส่กระทะนะคะ เอาน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เห็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้สเต็กนะคะ เราก็เริ่มเอาลงใส่กระทะนะคะ รวมกับเห็ด ในการปรุงสเต็กของเราก็จะใส่เกลือพริกไทยดำนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ไฟแรงเพื่อที่จะให้เนื้อของเรานะคะ มีสีสันเกรียมนะคะ นิดนึงหอมนะคะ น่ารับประทานนะคะ เราก็เตรียมจัดใส่จานเลยนะคะ เรามาดูตอนจัดใส่จานเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะ เนื้อสเต็กแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ลงตัวมากเลยนะคะ เนื้อสเต็กแล้วก็มันฝรั่งบดค่ะ วันนี้คลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนค่ะ